สุขสบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนบ่สุหมองสุบอนพบพ้อกันยามค่ำๆพี่น้อง มื้อนี้เอื้อยเพิ่นมาขอใบมะกรูดในสวนปันสุข เขาไปเอาโลดว่าบอกเพิ่น เอื้อยเอื้อยสิพากมันมาให้แม่น้องไม้แหน่ หนึ่งกินน้ำกันนั่นน่ะวะ
มันหยัง
มันแก้ว คุด
สบายดีพ่อพี่น้อง
แม่น้องมีนาน้อย พากันเฮ็ดพี่ช่างจากว่าลบไปลบมาสองลบสามลบ
เพิ่นเข้าน้องแต้ยังวะ
เออหน้าเพิ่นคือสีชมพูทาครีมอิหยังนะ
สีชมพูบ่
เออ
มันถือมันสีแดง <laughs>
<laughs> ไปยังเอายังท่าคือตาสีตุบๆโปโปบ่
ถ้าห้วย ถ้าหักไม้อันหนาขาว
หากอีหยังอะนะ
หักสีดิน <laughs> อยาก
<laughs> ออกอยู่ มันคันบ่
คันนั่นแหละนี่นะมันจังแดงนี่
อ้าว สากมาถ้ามันสิบ่เปื่อยติเคยทาติ
อืมเคย
มันออกบ่ผานะ
ออกมาแล้วมันก็เข้าอีกคันเฮาบ่ทาน่ะ
อันต้องใช้ท่าประจำบ่
เออมันหักได้คันมันก็นี่มันแดงนี่
เออ
ก็ลายท่าบางหันน่ะเจ้าแห่ถามตา
<laughs> มันเป็นอะไร
ตาตูพ่อตาห่วยเราถามเพิ่นไปเฮ็ดหยังมาล่ะท่าหยังตาตัวเราแตนตอด <laughs> แท้เพิ่นอยากงามบ่บอก
คือเอาน้อยแท้หัวสิไข่ได้แล้ว
อืมธรรมดา ได้แล้วอยู่เฮือน
หาอันไว้หัวสิคงสิไข่
ไปเอาอยู่เฮือน
เออมีอยู่
อืม
เออ ว่าสิเอาลงไปให้เพิ่นนั่นแหละเห็นเจ้ามากก็เลยสิพากเมื่อซะเมื่อกันหนึ่งกินนำกันนั่นแหละเนาะ
เออ
เออครัวเดียวกันคอม
โอ้ยไปได้มันแก้วฉัน
ไป อยู่ตารางพุ่น เบิ่งสิเฮาเขาเขาไปหามาให้มันแก้วขุดในสวนนี่แหล้วขุดได้แล้วปั้นเอื้อยปั้นน้องกินวะ
เออ
ปั้นแม่แตงโมแน่ แม่แตงโมแหล้วมาขุดกับอัน
ปลูกแต่ว่าปีนี้ฉันอ่ะ
ห้วยปลูกตั้งแต่ช่วง ตกกะ
เอาห้าวห้ากระปลูก
เอ่อผู้เฒ่าคอมได้รถใหม่พี่น้อง
สาธุ
รถใหม่ฮะ
อันนี้ว่าที่ขี่ไปโรงเรียน
<laughs> รถใหม่ฮะวิแต่ให้พออยู่ <laughs> จอดก่อนนะแม่
ถ้าก็เฮียนขี่บ่
สบายดีป่ะลุง
ไปไปลุง
พอเข้ามามั่นใหม่อันนะช้าเนี่ย บังคับขี่เป็นละโหลดนะ
นะ
เอ้ยโห
นั่งยังให้พ่อบ่จะนะ
เอาคนนู้
พอคอมอยู่บังคับคือบ่ปั่นเอง
ปั่นเองมันก็ไปบ่ได้
มันเป็นหยังอย่างไปบ่ได้
มันขาดนะ
มันค่าหยัง
มันอ่อนหิ่งมันไง
เออขิงข้ามันออก
หิ่งทำมันอ่อนนะ
เออ ตะกี้เฮาว่าสิลงไปอยู่หากเห็นจะมาแล้วก็เลยพากเมื่อน้ำเจ้าหั่นแหละหนึ่งกินน้ำกันนั่นแหละเอ้ยน้อง
บ่ ขอบมุกขอบใจหลายๆ
เออมันแก้ว
ถ้ากับ พุทธได้นี่เนาะ
คุดหาก็คุดบ้านนี่
บ่
เออแม่แตงโมออกมาคุด
เออ
ก็ได้หลายเติบเห็ดหวานแน่ แบ่งมาให้ย่าหมอคอมแน่สิแบ่งลงให้เอ้ยซ้อนแน่
เออมันเหี่ยวมันนั่นหวานอยู่ดอกนี่มันเหี่ยว
แบ่งไว้กินแน่ ท่านได้เหี่ยวติ
เออ เหี่ยวไปแน่อยู่ดอกคืนหนึ่ง
โอ้ยมันเออขึ้นหนึ่ง
หวานแล้วนี่
เออ หัวใหญ่ผัดต้มหวานแล้ว หัวน้อยปั้นเอื้อยปั้นน้องกินพี่น้องเอ้ยเออ โอ้ย หัวขวัญ
สิช้อนได้น่ะ
นางนก <laughs> ก็ได้ว่าบ่มีละหาเอาหัวสิงคงสิงไข่นะ
มีอยู่มาเอาอยู่เฮือนยังบ่มีแต่ใบมะกรูดนี่แหละ
อืม เออมักบวบแม่ยังเหลืออยู่ซะแม่
ไม่พูดนะ
ฮะ
ไม่พูดนะ
ใบมะกรูดเนี่ย
จากมักบวบนะมีแม่ว่าไปเบิ่งดูค่ะมันเป็นตาเอา
อยู่ไส
ในสวนนี่เราในเทิงเฮือนนี่เราเก็บขึ้นไปแล้ว
คือทำแล้ว
ในเก็บในเทิงเฮือนนี่
บ่
เออ <laughs> ส่วนปันสุกนะพี่น้องเอ้ยก็ ก็ได้เอื้อยได้น้องผู้นั้นผู้นี้เพิ่นมาขอนั่นขอนี่คันตัวได้มีก็ปันกันกินพี่น้องเอ้ย กับบางคนก็ เพิ่นก็มาขอเรื่อยอยู่แต่เราก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ส่วนหลายก็บ่ค่อยถ่ายคันเอื้อยน้องมาอันน่ะ มาขอก็มีแต่ให้เพิ่นเขาไปเอาโลด นกแก้ว นกขุนทอง อันนี้นกพอค่อมพี่น้อง ว่าให้พังแหน่ แก้วเอ้ยแก้ว ว่าวนะแม่
หน่าว่ามันนี่
ว่าวนะแม่ โหสองโอ้ย สองเบิ่งคักแท้ๆ
เหนื่อย เหนื่อยเบ้าแล้ว
<laughs> ฮะ
เขาเหนื่อยเบ้า
มันคือเมื่อยว่าว
เหนื่อยเบ้า
หัวควันแน่ หัวควันแน่
แก้วจ้าแก้ว
หัวควันแน่ ว่าวหยังว่าวดีๆ
แก้วจ้าแก้ว
หายแย่นะ มันออกไปแม่นะ
บอกแน่ปล่อยแบะนะเด้อ
มันออกไปแม่นะ
จักแล้ว หัวขวัญโอ้ย
หัวควัน
นางคุณทองคนงาม
แก
อ่าว่าประเทศข้อพึ่งใส่ บอกนะไหม อีหยัง อีหยัง อ้าวดาต้าของฐานหมดแล้ว อืม
แก้ว
เขาไม่เมีย
เป็นไงเอื้อยเป็นตาอยู่บ่
เออเนี่ยก่อนอยู่
เออ
ขอบใจเด้อ
เมื่อก่อนน่ะก็แบ่งให้หมอโลแบ่งให้แม่อีทิมแน่
ไม่แล้วหรอกนี่เขาไม่มี
หมักบวบมาแล้ว แบ่งให้ป้าทำแน่ กะสมว่าสวนปันสุกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยได้ปั้นให้เอื้อยให้น้องกิน มีหน่อยก็ปั้นน้อยมีหลายก็ปั้นหลายเนี่ยได้ก็ ขอบใจเอื้อยหักอยู่ทางอเมริกาที่ให้ทุน อันนะอุปถัมภ์ค้ำสู้เฮ็ดหัวอันอะไรพี่น้องเอ้ย เพิ่นพากมาเฮ็ดหัวได้อ้อมตะนางแถวมานี่ ก็ขอให้เป็นบุญกุศลเด้อเอื้อยเด้อให้ได้บุญได้กุศลนำกัน อันเฮาผู้อยู่ทางนี้ก็เหือแห้ง เหือแห้งอันนะเฒ่าแม่ พ่อคอมปลูก นั่นปลูกนี่พอได้ปันเอื้อยปันน้องกินละละกินซื่อๆพอได้อันนะ แบ่งเบา เล็กๆน้อยๆเนาะครอบครัวผู้ทุกข์ยากผู้บ่มีแล้วก็แบ่งเบาเอื้อยน้องเฮา ได้อยู่ได้กินนำกันเบิดสุขุสุคน ให้ได้บุญได้กุศลเด้อเอื้อยเด้อผู้ฝากเงินฝากคำมาเฮ็ดฮั้วก็ได้ เฮาก็สิ ปลูกผังต่อๆไปแบ่งเอื้อยแบ่งน้องให้ได้อยู่ได้กินนำกันมีหยังก็ได้ ขอให้บุญค้ำนำสู่เอื้อยและก็ครอบครัวให้อยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังก็ทำหยังก็ให้ขึ้นให้เกินให้สุขภาพแข็งแรงให้หุ่งให้เฮือง ให้การกุ้งหุ่งเฮืองให้ ร่ำให้รวยให้วิตเคราะห์วิตเข็ญหายพยาธิโรคานานาประการแล้ว ให้อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้น้องให้นุ่ง ตลอดไปเด้อเอื้อย ผู้ที่ เพิ่นนี่เด้นี่หัวห้าวเท้าจอดนี่เพิ่นลงให้ เบิดเงินห้าร้อยเหรียญผู้ได้พี่น้องเอ้ย อันซื้อตะนางมาอ้อมนี่นะเอื้อยเพิ่น อัน support แม่น้องคอมแม่น้องคอมก็เอามา เฮ็ดหัวเฮ็ดห้าวปลูกผักปลูกหมี่ หมากเหลี่ยมไม้น่ะก็ได้ปั้นอยู่เรื่อยๆได้ปั้นเอื้อยปั้นน้องบางเทื่อก็ถ่ายคลิปบางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเป็นดกดกอันสามต้นน่ะก็ ครอบครัวเฮาก็จนกินบ่เบิดพู้นแหละมาฮอดนี้แม่น้องคอมก็สิได้ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้สบายดี